สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพรือใบนาดได้มีการโพสต์ข้อความและรูปภาพ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า กูอยากหยุมหัวแตน กับหยุมหมอย ไอ้ผวย แล้วถามมันว่า การไปเที่ยวครั้งนี้ ทำเพื่อลูก หรือ มึงทำเพื่อความสนุกของตัวเอง คือลูกเทวดาของมึงทั้งสอง โดยเฉพาะไอ้คนโต อยากไปเที่ยวทะเล อยากไปแบบครอบครัว แบบส่วนตัว อันนี้กูเข้าใจความรู้สึกไอ้คนโตนะ เพราะมันไม่อยากออกกล้อง เพราะมันอาย มันรู้ว่า พ่อแม่มัน ทอแหล สร้างภาพ เอะอะเอะอะ ก็จะถ่ายคลิป ทุกอริยบทของพวกมัน รวมถึงขี้ข้าด้วย จะทำอะไรก็ไม่มีความเป็นส่วนตัว นี่ไรวะ ขนขบวนกันไปทั้งนายทั้งบ่าว กล้อง แม่งจอเป็นสิบ หรือมึงสองคน ไม่มีปัญญา พาลูกไปเที่ยวกันเอง สี่คนพ่อแม่ลูก จะต้องให้ขี้ข้า ตามไปอวยยศ จะได้ดู หวือหวา ในสายตาคนทั่วไป และหลอกพวก FC ฝ่ายไปวันๆ งานนี้ ก็เอาไอ้จิมตามมาด้วย สายถลุงค่าอาหารจาก FC วกมาถึงเรื่องลูกเทวดาหน่อย เรื่องต้องการความเป็นส่วนตัวอะ กูเข้าใจ แต่นี่ กูว่าสันดานพยองมากกว่า เพราะพ่อแม่มัน ไม่สั่งไม่สอน มารยาทไม่มี โนสนโนแคร์ ทำตัวประดุจดัง ทรีนไม่เคยแตะดินมาก่อน มากับคนหมู่มาก บางสิ่งบางอย่าง มึงก็ควรสำรวม และเป็นกันเอง เพราะคนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่ม คนที่มีพระคุณต่อครอบครัว พวกมึงนะ เพราะขอทาน และเอามาปรนเปรอ และนำเสนอหลอก FC ฝ่าย จนครอบครัว พวกมึงมีอันจะแดก ทำตัวสูงส่งเหนือกว่าคนอื่นโดยไม่สำเนียก กำพืช อ๋อลืมไป ได้สันดาน มาจากพ่อแม่มาเต็มๆนี่เอง ลูกเทวดา นั่งแดก ขอแยกโต๊ะแบบส่วนตัว พ่อแม่ ก็โนสนโนแคร์ คุณพรือใบหนาดยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า โถโถ พยายามแต่งตัวให้ดูเป็นลุคมาดนักธุรกิจหญิง CEO หญิงผู้มากด้วยความสามารถ แต่ลุคที่ได้ พนักงานขายบัตรคิวรถตู้ เวลามึงส่องกระจก มึงมองไม่เห็นตัวเองหรือไง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนเดียวกันไหม ฮ่าฮ่าฮ่าคุณพือใบหนาดได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ตอนนี้ลุคนี้ หน้าตาแบบนี้ 100% มันทำหลานมันแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าร้องให้แป๊บ ใครๆก็กล่าวหาครอบครัวป้า ป้ารู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครอยากพูดคุยเหมือนก่อน ภาพ เธอร้องไห้ในตำนาน สตอบอแหลมากๆ กระจก กระจอก บอกเจ๋งมาก สงสารคนขายตั๋วเลย ฉันผิดอะไร ทำไมต้องเอาฉันไปเปรียบกับมัน สาวขายตั๋วครวน ฮ่าฮ่าฮ่าถามสรรพคุณของส่วนผสมในครีม มันแต่ละตัวสิ มันจะรู้เรื่องมะ ฮ่าฮ่าฮ่าเปรียบซะสงสาร คนขายตั๋วเลยนะ คุณพรือใบหนาดได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เหมือนจริงอ่ะ นั่น CEO เลยนะพรือ อ้าวเหรอ คิดว่า พนักงานเก็บเงินหน้าห้องน้ำ ฮ่าฮ่าฮ่ามึงก็เนาะ จะใส่ให้ดูแพง เก๋แกงมันอยู่เรื่อย นี่แพง อีดก กูก็นึกว่า คนขายตั๋วรถราก แถวช่องจอม ฮ่าฮ่าฮ่ากูเห็นทีแรกคิดว่า พวกขายยาริดสีดวง ที่เดินตามแถวบ้านกู ฮ่าฮ่าฮ่าเออ อันนี้ก็เหมือนว่ะ ฮ่าฮ่าฮ่านางเถือก แต่งตัวยังไงก็ไม่ขึ้น เหมือนคนขายปุ๋ยด้วยแหละ โอ้ ไม่ไฮโซโบใหญ่ แน่ใจนะว่า เป็น CEO ราศีไม่มี มีแต่ราคีที่ปรากฏสำคัญกว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่ คือวิธีคิดและปฏิบัติ คนมีคดี 288 หน้าตาจะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ นักธุรกิจลวงโลก ต้มตุ๋น คอร์ปอเรชั่น โลก ฮ่าฮ่าฮ่าพวกโง่เง่า เต่าตุ๋น ก็ยังตาไม่สว่างอีกนอ เสื้อสีแดงๆนั่งกอดเสาเหมาะกว่า และก็หนังยางรัดถุงแกง รัดผมในวันนั้นเหมาะมาก แต่งตัวจะไปเก็บเห็ดบนเขา ฮ่าฮ่าฮ่า กาลกินี แห่งดงดอกงิ้ว เห็นหน้ามันแล้ว นึกถึงฮามอย ไปอยู่บนเขาได้ยังไง ชุดแบบหัวหน้าแม่บ้าน ที่เดินดูตามห้างเลยอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ราศีนางไม่มีจริง จะแต่งยังไงก็คือเก่า ฮ่าฮ่าฮ่า ขำกริ้งเลยคนขายตั๋ว เซลล์ขายของตามบ้าน ไม่ ก็มิจฉาชีพ โอ้ยขำขำ เครื่องกรองน้ำไหมคะ ฮ่าฮ่าฮ่า ซีชัยพล อีอีเธอ โออมทุกอย่าง ฮ่าฮ่าฮ่า ปาด อีแถนเปลี่ยนไป ดูแล้วอยากจะอ้วก เหมือนเซลล์ขายไส้กรอกเลย จริงเนาะ เหมือนจะไปขายตั๋วรถเมล์ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ